ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตร เกษตรกรในพื้นที่ส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำนา ข้าวนาขวัญถือเป็นที่นิยมปลูกของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี เนื่องจากมีเมล็ดที่สวยงาม มีกลิ่นหอมเด่นเป็นเอกลักษณ์ สหกรณ์การเกษตรสว่างอารมณ์ จำกัด ได้ส่งเสริมเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ ในการทำเกษตรกรรม อีกทั้งยังช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิก ให้มีความกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้น
ธุรกิจของสหกรณ์มีธุรกิจรับฝาก ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรวบรวม ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ก็ธุรกิจที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือธุรกิจรวบรวม แล้วก็มีแปรรูป ของเราจะมีโรงสีโรงสีสหกรณ์จุดเด่นก็คือเรื่องข้าว ข้าวอินทรีย์ข้าวปลอดภัยค่ะ มีมีหลายสายพันธุ์ ข้าวเป็นเป็นของสมาชิกค่ะ ที่เราหาพันธุ์ข้าวมาให้ แล้วก็ซื้อกลับซื้อจากสมาชิก ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวปลอดภัยค่ะ สถานที่จำหน่ายของเราก็ตามสหกรณ์ในเครือข่ายสหกรณ์ทั่วไปนะคะ ทั้งในจังหวัดแล้วก็มีมีต่างจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงก็มีค่ะ ที่โรงสีของเราก็ได้รับมาตรฐานของ เอช เอ ซี ซี พี นะคะเป็นการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตในการผลิตข้าวสารค่ะ คือควบคุมเรื่องความปลอดภัยอะค่ะ ข้าวของสหกรณ์นะคะ ก็จะมีข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ข้าวกขสี่สาม แล้วก็หอมใบเตย แล้วก็เป็นข้าวแข็งค่ะ แล้วบรรจุขนาดก็จะมี สี่สิบแปด โล สิบห้า โล ห้า กิโล แล้วก็ หนึ่ง กิโลค่ะ ขายดีที่สุดก็คือหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ จะเป็นข้าวหอมจังหวัดของอุทัย
ข้าวของสหกรณ์แต่ละเมล็ดมาจากความใส่ใจของเกษตรกรชาวสว่างอารมณ์ มีขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ทำให้มั่นใจได้ว่า ข้าวของสหกรณ์นั้นมีคุณภาพดีและปลอดภัย
ข้าวนาขวัญตอนนี้ก็ทำออกมาแล้ว มีสองผลิตภัณฑ์คือข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า กับกขสี่สิบสาม ตานาขวัญนะคะ เป็นข้าวที่ผ่านการอบมอด ด้วยคลื่นความถี่กขสี่สามนี่จะเป็นพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวเอามาให้สหกรณ์ทำโครงการนาแปลงใหญ่ให้สมาชิกพันธุ์ข้าวอ่ะเอามาให้สมาชิกปลูกแล้วก็ซื้อกลับพันธุ์ข้าวตัวเนี้ยมันเป็นข้าวเป็นข้าวกลางๆไม่อ่อนไม่แข็งมากแต่เป็นข้าวน้ำตาลต่ำก็เหมาะกับการดูแลสุขภาพลดเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดคือค่อนข้างจะปลอดภัยใช้สารเคมีน้อยค่ะนี่คือเราไปตรวจแปลงกับกับกรมการข้าวก็ทางสหกรณ์สว่างอารมณ์นะคะก็ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์หลักคือข้าวหอมมะลิข้าวกขสี่สามก็มีขนาดบรรจุสี่สิบแปดโลสิบห้าโลห้ากิโลหนึ่งกิโลนะคะมีจำหน่ายที่สหกรณ์เกษตรสว่างอารมณ์จำกัดแล้วก็มีไปวางขายตามห้างแล้วในอุทัยก็ตามสหกรณ์ด้วยกัน <laughs> เอาไปฝากขายไว้อยากเชิญชวนให้ทุกท่านลองมาบริโภคข้าวของสหกรณ์สว่างนะคะปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะถ้าสนใจข้าวของสหกรณ์เกษตรสว่างอารมณ์นะคะก็สั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะคะการจัดส่งฟรีถึงที่ค่ะ